แล้วก็นี่พี่ชายสุดหล่อ
อืม
แล้วก็ปรุงด้วยน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บแล้วก็ตบท้ายด้วยโหระพา
นะ อ่าบอกแล้วนะ
บอกไหม
บอกแล้วอ่ะนวดให้หน่อย
เอาหลังมาดิ
หืม
เอาหลังมา
นวดหน้าดีกว่า
<laughs>
เราใส่ไส้แล้วเราก็บั้งอย่างนี้ แกงเราเดือดเราก็ใส่ปลาหมึกลงไปเลยครับโอเคใบโหระพาเลยนะ
จ้า
ล้างแล้วใช่ไหม
เอาเรียบร้อย
โอ้โห นี่เลยครับท่านผู้ชมครับอะไรนะ
นะเขียวหวานกุ้ง <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเช่นเคยครับวันเสาร์อีกแล้วครับพบกันกับรายการยอดเชฟไทยนะครับแล้วก็นี่พี่ชายสุดหล่อ
รอสุดแล้ว
หล่อสุดกับสุดหล่อต่างกันไหม
อืมต่างกันต่างไหม
ไม่ต่าง
อืม
หล่อสุดก็แก่
อืมใช่ใช่ไงมันจะสุดหล่อแล้ว
โอเควันนี้แกงเขียวหวานปลาหมึกสอดไส้
หมด อ่า
เรามีปลาหมึกกล้วย
ใช่
สอดไส้ของเราก็คือมีหมูกับกุ้ง
ใช่
ที่เดี๋ยวสับๆรวมกันแล้วเครื่องแกงก็เป็นกะทิพริกแกงเขียวหวาน
ใช่
อยู่รายการยอดเชฟไทยตามไปดูครับน้ำพริกแกงเขียวหวานนะ
อืมอืม
แล้วก็มีมะเขือเปราะ
มะเขือเปราะใบมะกรูดมะเขือพวง
นะ มะเขือพวงใบโหระพาพริกใช้พริกแดงจินดาหั่นแฉลบแล้วก็ปรุงด้วยน้ำปลา น้ำตาลปี๊บนะนะ
น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ตบท้ายด้วยโหระพา
อ่าบอกแล้วนะ
บอกไหม
บอกแล้วแต่ลืมบอกอยู่อย่างเดียว
ลืม
กดไลค์กดแชร์กด
เออ
Subscribe ไอ้ที่บอกแล้วก็อย่าบอกสิบอกตรงที่ไม่ได้บอก
ใช่ อืม ได้
นะจะได้มาเห็นด้วยกันตลอดทีนี้
อ่า โอเค
เอ่อเราจะต้องเคี่ยวกะทิให้แตกมันนิดนึงกับพริกแกงก่อน
อืม กับพริกแกง
นะ
ก็เดี๋ยวระหว่างนี้
เราก็ ระหว่างนี้เราก็ทำ
เราก็จะไปทำหมึกเอาหัวไหม
เอาก็ได้หัวละเลงไว้ข้างนอกไม่ต้องไปเสียบใส่
อ่า
อ่ะกะทิใส่ อืม โอเค โอเค ทีนี้ทางนู้นก็ทำอะไรนะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกใช่ไหม
ใช่
ทางนี้อ่ะให้ทำอะไร
ก็เอาหมูไง
ทำหมูนะ
อืม
ทำอย่างอื่นก่อนนะ
ได้
เด็ดมะเขือแช่ก่อน มะเขือพวง กะทิเราเริ่มมีเสียงเรียกร้องลดไฟหน่อยเพราะเดี๋ยวข้างๆจะไหม้ ผมหั่นมะเขือก่อน น้ำ เราก็จะใส่เกลือไว้หน่อยนะครับ น้ำแช่มะเขือเนี่ย เพื่อให้มะเขือไม่ไม่ดำ ผ่าแบบนี้ก็ดีนะเพราะว่าจะได้เห็นว่าตัวมะเขือเรามีหนอนอยู่ข้างในไหมปกติแล้วมันก็จะ มีโอกาสที่เห็นเหมือนกันนะไอ้ที่ที่เจอหนอนเหมือนกัน อืม เอาละกะทิเดือดแล้วใส่พริกแกงลงไปครับ ประมาณหนึ่งช้อนครึ่ง น้ำพริกแกงส่วนที่เหลือเก็บไว้ก่อนครับเพราะเราอยากจะเอาพริกแกงใส่ลงไปใน หมูกับกุ้งสับด้วย อ่ะปลาหมึกเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
หมูยังไม่เสร็จเลย เนี่ยโชว์เต็มที่เลยนะ
อืม
เราหั่นกุ้งเล็กๆก่อนเพราะหมูเราซื้อหมูสับมาอยู่แล้ว
อืม
อืม เสียงแกงชูชี่ชูชี่เลยนะ
อืม
หั่นกุ้งเป็นเล็กๆแล้วก็สับนะครับ ทำไหม
อืม
หมูสับ เรามีอะไรนะที่เราอยากจะได้อีก
อืม
นี่ไง
เอ้ยพริกแกง
พริกแกงเขียวหวานนะครับ พอไหมเนี่ย ถ้าทางจะ ปลาหมึกหมดแล้วมั้ง เดี๋ยวเตรียมนวดใช่ไหม
อืม
อ่ะนวดให้หน่อย เห็นยืนอยู่ว่านึกแล้วจะต้องมานวดให้
เอาหลังมาดิ
อืม
เอาหลังมา
นวดหน้าดีกว่า
<laughs>
อืม ไม่เห็นเลยเลยบอกแล้วอย่านวดหลังนวดหลังไม่เห็นนวดหน้ามันยังเห็นกันบ้าง อืม
โอ้โหรีบไปไหนเนี่ย
นี่ใส่ไง
<laughs>
ได้ไปไหนแล้ว
ยังไม่ได้ผนึกเลย
เนี่ยใส่เค็มมันหนึบปุ๊บเลยนะ
อืม
จริงๆใส่เค็มไปหนึบเลย
ไหนอ่ะ
เราลองลองนวดนวดดูสิ อ่าเห็นไหม หนึบแล้ว
เชื่อ
อืมให้มันเข้ากันให้มันเหนียว ให้มันเหนียวหน่อยแต่ว่าไม่ถึงให้ลูกชิ้นอ่ะ
ยังไม่ถึงละเพราะเมื่อย
อ้าวใส่เลย
อืม
แล้วเวลาใส่ปลาไอ้ปลาหมึกเนี่ยเราต้องทำงี้ ตัดตูดหน่อยอ่ะ ใส่ อืมตัดตูดให้แล้ว
ไม่ตัดตุนใส่ไม่ได้
ได้ โอเคอันนี้หอมแล้วใส่น้ำปลาลงไปในแกงนะครับ น้ำตาลครับ น้ำตาลปี๊บ หอมเลยเห็นไหมแตกมันแล้ว งั้นก็ใส่กะทิลงไปเพิ่ม เพิ่มน้ำลงไปครับเพื่อที่จะทำให้ปลาหมึกเราสุก ไหนหยอดสุกเลย
อืม
อ่ะ เราบั้งนี้หน่อยนี่ ปลาหมึกเราบั้งนี้หน่อยเพื่อที่จะ เอาไส้เขาไม่ให้เรียกอะไรไม่ให้มันทะลักออกมาเลย
อืม เอาสี่ตัวพอไหม
หมดไหม
เหลืออีกสองตัว
พอ เราใส่ไส้แล้วเราก็บั้งอย่างนี้ แล้วแกงเราเดือดเราก็ใส่ปลาหมึกลงไปเลยครับ ทีนี้เราใส่ไปเนี่ยหัวอย่าเพิ่งใส่หัวใส่ทีหลัง อย่างนี้สักครู่หนึ่งนะครับตุ๋นไปงี้เบาๆสักครู่จนกว่าเขาสุกแล้วก็ใส่หัวพอเดือดอีกรอบหนึ่งเราก็จะใส่มะเขือใบมะกรูดของเราครับ
ซอยหรือไม่ซอย
ไม่ซอยเด็ดตามใจชอบ
อืม ชอบแบบเนี้ย
อืม
ทำไมทำไมหมึกมันเลี้ยวได้ปะ
ทรงโค้งอ่ะ
อ่าเลี้ยวเลี้ยวโค้ง
นี่มีน้ำปลาแล้วมีน้ำตาลแล้วก็รอสักครู่ให้ปลาหมึกเขาสุกนะครับ เอาล่ะนี่สุกแล้วนะคิดว่านะ
อืมถูก
อ่ะสุกเราก็เอาหัวใส่
เอาตามใจชอบว่าเดี๋ยวจะเอาล้างโหระพาก่อน
อ้าวโอ้โหนั่นแหละก็สำคัญแต่พอเดือดอีกรอบหนึ่งก่อนเราก็จะใส่เครื่องนี้เนี่ยโทษทีฮะ
อ่าอ่า
อืม ทำเป็นบังเลย โอเค
เนี่ยพอนะแค่นี้พอ
หัวปลาหมึกเราได้ที่ แล้วก็แกงเราเดือดอีกรอบหนึ่งเนี่ยผมจะใส่นี่ครับ มะเขือของเรา เอาละเดือดแล้วมะเขือลงนะครับ
กินโหระ กินโหระพาเยอะๆยุงไม่กัด
หืม
เขาบอกยุงไม่กัด
ไม่กัดโหระพาแต่กัดคนกิน
อืม กัดคนกิน
เราให้น้ำมันท่วมๆมะเขือนะครับเพราะจะทำให้มะเขือไม่ดำ แล้วพยายามเอาตรงที่เขาเป็นเป็นเปลือกๆเนี่ยให้จมน้ำแกงเราไว้ โอเค อืมขอน้ำตาลอีกนิดนึง นี่ก็อีกแล้วนะไม่ร้อน
ไม่ร้อน
<laughs> ต้องเดือดพล่านๆอย่างนี้เลยนะถึงมะเขือเราจะ
ไม่เออจึงจะไม่ไม่ตายนึ่ง
เขียว จานสำเร็จอยู่ไหนอันนี้โอ้โห โอเคใบโหระพาเลยนะ
จ้า
ล้างแล้วใช่ไหม
เอาเรียบร้อย
โอ้โห รูดมาแล้วเรียบร้อย
ดูดตามอัธยาศัย
เรียบร้อยโหระพาเสร็จลง
อืม
ให้เห็นไส้หน่อยตัดสักครึ่งหนึ่ง
อุ้ย
จุกพอดี
อืม
ไม่น่าเชื่อ
เอาเนี่ยมาใส่โอ้โห
นี่ไว้นานไม่ได้หยิบไม่ได้ร้อนนี่เลยครับท่านผู้ชมครับอะไรนะ
นะเขียวหวานกุ้ง
หนวดเฟิร์มเขียวหวานกุ้ง เขียวหวานปลาหมึกสอดไส้กุ้งกับหมูสับ
เออ สุดยอด
อ่ะ เขียวหวานปลาหมึกสอดไส้กุ้งกับหมูสับนะครับเดี๋ยวมาชิมกัน อ่ะเสร็จเรียบร้อยนะอะไรนะ
นะปลาหมึกนี่ไง
อืม
อืม
อ่ะนี่ ทำงี้ให้ทำงี้ไม่ต้องหนีเยอะ
เดี๋ยวมันกระเด็น
ปลาหมึก
กระเด็นกระโดด
สอดไส้ ดูท่าทางจะเยอะเนี่ยคำนี้
ใช่ไหม เยอะเลย
นะ
เยอะ
คิดถึงขนมจีนเลย
อืม
นะเพราะว่าตัวแกงเนี่ยไม่ได้ข้นเลยแล้วก็หอมเค็มหวานหอม
พอดีเป๊ะ
อืมเรียบร้อยอร่อยสุดเลยพริกแกงลองลองย้อนไปดูกับรายการยอดเชฟไทยเขียนว่าพริกแกงเขียวหวานนะแล้วตำแบบนั้นก็ได้
ลองสังเกตดูนะเพราะเราทำเนี่ยไส้เราไม่ได้ปรุงรสนะ
อืม เราใส่น้ำปลานิดเดียว
เราไม่ได้ใส่เราไม่ได้ใส่สามเกลอนะ
เอาไม่ต้อง
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันมันมันไปไหนเลยไม่รู้
อันนี้ใส่พริกแกง
อันนี้ธรรมดาใส่พริกแกง
อ่าพริกแกงน้ำปลาพอ
แล้วก็ พอแล้ว
แค่นั้นปลาหมึกสดหน่อย
อ่า
นะสดเยอะก็ดีแล้วก็ได้ความเค็มนะของรสชาติได้ความหวานของน้ำตาลตัวกะทิและความหอมของพริกแกงโอ้โหสุดยอด
ใช่ อืม ใช่ อืม ใช่
นี่แหละถ้าไม่ชอบปลาหมึกสอดไส้นะทำไงดี
สุดยอด ไก่ก็ได้
สับทั้งกระดูก
อืม
ไก่สับทั้งกระดูก
ไก่บ้าน
แล้วเวลาเราผัดน้ำพริกแกงเขียวหวานกับหัวกะทิแตกมัน
อืม
ใส่ไก่ลงไปผัดตรงนั้นก่อนแล้วก็เติมหางกะทินะลงไปโอ้โห
อ่าใช่
พูดแล้วก็ อร่อยหวานเหาะ
อืม
ไก่นะได้นะ
ได้
แล้วก็หมูได้นะกุ้งได้นะโอเคนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเลือกเอาเลยแล้ววิธีการแกงก็แบบนี้ไม่ต้องแกงข้นมากก็อีกแบบหนึ่งอีก
ได้ แล้วแต่ชอบเลย อืม
texture หนึ่งอีกความรู้สึกหนึ่ง
ใช่
ราดขนมจีนมานี่ สุดยอด
เพราะว่าถ้าราดขนมจีนแล้วมันมันถ้ามันข้นๆเนี่ยมันมันมันเลี่ยนมันเลี่ยน
มัน มันกินไม่ได้เยอะ มันเลี่ยนมันเลี่ยนมันเลี่ยนเอาละนี่ก็เป็นอีกสูตรครับที่นำมาฝากท่านผู้ชมกันเป็นเมนูพื้นบ้านที่อยู่แถวภาคตะวันออกเนี่ยทำกันเยอะเพราะมีทะเลมีปลามงปลาหมึกครับ
อืม อืมใช่ อืมฮึ
เอาละนี่แหละครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกับรายการยอดเชฟไทยครับมีดีๆมาฝากท่านผู้ชมตลอดกดติดตามกันไว้ก็จะเห็นกันตลอดทุกสัปดาห์นะครับผมกับพี่ชายฮากันมั่งเฮกันมั่ง
ใช่
<laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ได้ความรู้นะครับเป็นเรื่องจริงทั้งหมดทำตามได้เลยนะครับแล้วก็วันนี้เวลาหมดต้องบอกท่านผู้ชมว่า
ครับ ครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ
โอเค
สวัสดีครับ
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ